คุณผู้ชมครับคุณผู้ชมคิดว่าชมนาทเนี่ยนางร้ายหรือว่าดีครับมาแสดงความคิดเห็นแลกเปลี่ยนพูดคุยกันหน่อยใต้คลิปนี้และทินชวนติดตามละครเจ้าหญิงพิกุลทองไปด้วยกันนะครับย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ชมนาทก็คือนางฟ้าสร้อยอัปสรบนสวรรค์นั่นแหละแต่ว่าพอหมดบุญนะครับก็ลงมาจุติบนโลกมนุษย์นะครับที่นครพระมงกุฎเป็นลูกของท่านอมาตย์แล้วก็คุณท้าวแถมยังเป็นน้องสาวของวโรรมสหายคนสนิทของพระโอรสพิชัยมงกุฎด้วยนะครับคุณผู้ชมซึ่งนินเชื่อว่าหลายคนก็รอคอยกับการเปิดตัวมาของชมนาทก็ไม่ผิดหวังครับดินประทับใจในรอยยิ้มที่ออกมาเชื่อว่าหลายคนก็น่าจะรู้สึกแบบนั้นรู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้สวยสง่าเหลือเกินนะครับมีความเป็นกุลสตรีเนี่ยแหละสาวชาววังแถมยังมีการร้อยพวงมาลัยมาถวายพระโอรสพิชัยมงกุฎด้วยนะครับตอนนั้นรู้สึกอินรู้สึกฟินไปกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นตรงหน้าแถมเสด็จแม่นะครับยังชมเลยว่าเนี่ยชมนาทเนี่ยนะร้อยพวงมาลัยแล้วก็ทำอาหารเก่งที่สุดในวังแล้วแหมรู้สึกว่าชมออกนอกหน้าเลยจนกระทั่งนินได้มาดูย้อนหลังแล้วก็รู้สึกว่าเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะที่หนึ่งครับคือจุดนี้ก่อนที่จะถวายพวงมาลัยคุณผู้ชมย้อนกลับไปดูได้นะครับชมนาทเนี่ยเขาหันมาทำหน้าเชิดเชิดเบะหน้านิดนึงใส่แม่ของอโนไทยนะครับคุณผู้ชมเนี่ยทำให้ดินเริ่มรู้สึกเอ๊ะหนึ่งเฮ้ยจากที่เราตอนนั้นเราโฟกัสอยู่กับรอยยิ้มของเขาพวงมาลัยความสวยงามที่อยู่ตรงหน้านะครับมาเอ๊ะกับจุดนี้และจุดที่2ตอนที่กลับมาที่เรือนของตัวเองแล้วก็ครอบครัวเขามีการพูดคุยถึงพระโอรสพิชัยมงกุฎแม้ว่าจะไม่ได้มีผู้หญิงไม่ได้ไปติดผู้หญิงแต่ก็มีนางยักษ์ผู้หญิงก็คือนางยักษ์กานินเนี่ยมาติดพระโอรสพิชัยมงกุฎแล้วก็อาจจะตามมาและอีกคนหนึ่งก็เป็นผู้ชายซึ่งก็คือพิกุลทองนั่นแหละแต่ว่าเขายังเข้าใจว่าเป็นผู้ชายอยู่ทำให้ชมนาทถึงกับเก็บอาการไม่อยู่นะครับโวยวายกรีดร้องออกมาใบหน้านี่เปลี่ยนสีเลยนินก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยชมนาทจากภาพที่มีความเป็นกุลสตรีเป็นสาวชาววังเนี่ยมันเปลี่ยนไปเลยจากรอยยิ้มที่รู้สึกประทับใจก็ค่อยๆลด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 คะแนนลงมานะครับจนรู้สึกว่าชมนาทเนี่ย ดี หรือว่าร้ายกันแน่ครับคุณผู้ชมแต่ว่าถ้าจะวิเคราะห์ดูนะครับที่จริงแล้วถ้าเกิด เขามีความรู้สึกรักในพระโอรสพิชัยมงกุฎรักของเขามานานนะครับมันก็ไม่แปลกหรอกกับการแสดงออกนะครับเพียงเพราะว่าถ้าเกิดมองถึง ชีวิตจริงของเราเนี่ยนะครับมันก็ไม่ใช่ไม่มีใครที่จะแบบดี 100% นะมันก็ดีแล้วก็มีไม่ดีบ้างการแสดงออกนั้นมันก็ไม่ได้เป็นการไปทำร้ายใครแต่ว่ามันเป็นความรู้สึกที่แสดงออกมาฉะนั้นน่าจับตามองแต่ว่าส่วนตัวดินนะก็มองว่า ชมนาทเนี่ยก็ยังไม่น่าไว้ใจคืออาจจะมีความ อาจจะไม่ได้ถึงใช้กับคำว่าร้ายอ่ะอาจจะนิสัยไม่ดีในบางอย่างหรือเปล่าแต่ไม่ได้ร้ายถึงขั้นจะไปทำร้าย ไปฆ่าใคร นี่คิดแบบนั้นนะครับคุณผู้ชมแต่ว่าถ้าเกิดย้อนกลับไปครับคุณผู้ชมเทียบกับเจ้าหญิงพิกุลทองเมื่อปี54บทของชมนาทน่าจะเทียบได้กับเจ้าหญิงเกษราซึ่งเป็นคู่มั่นของพระโอรสพิชัยมงกุฎแต่ว่าพระโอรสพิชัยมงกุฎก็ปฏิเสธอันนี้พูดถึงเฉพาะในช่วงต้นเสด็จแม่ก็ดันสุดฤทธิ์เลยนะครับทำทุกสิ่งทุกอย่างแต่ว่าถ้าพูดถึงเวอร์ชั่นนี้นะครับไม่ได้มีการกล่าวเลยว่าตัวชมนาทเนี่ยเป็นคู่มั่นเพียงแต่เสด็จแม่ก็เริ่มที่จะพูดชมจนออกนอกหน้านะครับไม่ได้มีเรื่องของการมั่นหมายแล้วสถานะก็ต่างกันชมนาทเนี่ยเป็นลูกของคุณท้าวกับท่านอำมาตย์นะครับแต่ว่าก็อาจจะเล่นกันมาตั้งแต่เด็กเสด็จแม่ก็อาจจะมองแล้วว่าผู้หญิงคนนี้แหละมีความพร้อมก็อาจจะเชียร์เป็นพิเศษหรือไม่อันนี้รอติดตามแล้วก็น่าติดตามว่าเมื่อมีการเปิดตัวว่าพระโอรสพิชัยมงกุฎเนี่ยจะเลือกพิกุลทองเหตุการณ์จะเป็นยังไงต่อติดตามไปด้วยกันนะครับคุณผู้ชมมาพูดถึงตัวของชมนาทได้ใต้คลิปนี้นะครับซึ่งก็แสดงโดยน้องนายชนุตราสาวสวยอีกคนหนึ่งนะครับที่อยู่คู่กับละครพื้นบ้านละครจักรๆวงศ์ๆมานานและก็ต่อเนื่องด้วยดูแลสุขภาพของตัวเองนะครับและดินชวนติดตามละครเจ้าหญิงพิกุลทองไปด้วยกันทุกเช้าวันเสาร์อาทิตย์เวลา 8 นาฬิกาถึง 9 นาฬิกาทางหน้าจอช่อง 7 HD กด 35 นะครับและดูย้อนหลังได้ที่ YouTube ช่องสามเศียรคุณผู้ชมครับถ้าเกิดชอบการวิเคราะห์เจาะลึกละครก็ติดตามได้กับช่วงละครพื้นบ้านละครจักรๆวงศ์ๆที่ YouTube และ TikTok ช่อง Pacharapapon นะครับวันนี้ดินไปแล้วเดี๋ยวพบกันในคลิปหน้าจริงๆครับสวัสดีครับ